Big back hair, uh, ice Ric Flair, uh, bitch on fleek.
สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับเรามี ห้า เทคนิคในเรื่องของโภชนาการนะครับที่จะมาแชร์นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดูแลสุขภาพ หรือว่าคนที่อยากเริ่มมีรูปร่างและก็สุขภาพที่ดีขึ้นครับแต่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับว่าไม่มียาอาหารวิตามิน หรือแม้กระทั่งรูปแบบการออกกำลังกายอันไหนที่พิเศษนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยมีรูปร่างและก็สุขภาพที่ดีขึ้นได้ภายในข้ามคืนครับทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาและก็ความสม่ำเสมอนะครับแต่หวังว่าเทคนิควันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่ทุกคนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่าง successmore อยู่แล้วครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการทานอาหารนะครับหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยส่วนมากแล้วที่เราไม่สามารถทำได้นานเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของเราครับยกตัวอย่างเลยนะครับเช่นบางทีเนี่ยเราจำกัดหรือว่ากำหนดประเภทอาหารที่ไม่สามารถทานได้มากจนเกินไปนะครับหรือว่ามีข้อจำกัดมากจนเกินไปหรือบางทีเราออกกำลังกายในรูปแบบที่หนักมากจนเกินไปหรือว่านานจนเกินไปหรือเป็นรูปแบบที่เราไม่ได้ชอบเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำมันได้ระยะยาวแล้วก็ไม่สามารถยึดติดกับมันได้ครับส่วนมากแล้วเนี่ยเราอาจจะทำไปแล้วนะครับเห็นผลในช่วงระยะแรกๆนะครับหรือว่าในช่วงระยะสั้นๆแค่นั้นเองแต่พอทำไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักที่เราสามารถลดลงไปได้แล้วเนี่ยกลับเข้ามาเท่าเดิมหรือว่าบางทีเนี่ยกลับขึ้นมามากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะอย่างที่บอกไปเราไม่สามารถยึดติดกับมันได้นะครับไม่ใช่รูปแบบที่เราทำไปไม่ดีนะครับแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับตัวเราเองหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์เราแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยครับอยากให้เลือกรูปแบบที่สามารถทำได้เป็นไลฟ์สไตล์ของเราครับเพื่อที่เราจะสามารถยึดติดกับมันได้ในระยะยาวแล้วก็เป็นระยะเวลาที่นานครับข้อที่สองนะครับเราควรจะรู้ปริมาณพลังงานอาหารที่ทานในแต่ละวันนะครับไม่ได้แปลว่าเราต้องนับพลังงานแคลอรี่ในทุกๆวันนะครับแต่สักครั้งหนึ่งเนี่ยควรจะรู้ว่าเราทานอาหารเนี่ยในแต่ละวันกี่กิโลแคลอรี่ครับรวมไปถึงสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็โปรตีนครับเพื่อเริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับสมมติว่าเรารู้อัตราการเผาผลาญพื้นฐาน บี เอ็ม อาร์ หรือว่า อาร์ เอ็ม อาร์ ของเราแล้วนะครับอย่างของผมเนี่ยสมมติเผาผลาญอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่นะครับไม่ได้แปลว่าเราทานแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรายังมีการทำกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายอื่นๆอีกสมมุติว่าผมออกกำลังกายอีกในแต่ละวันเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อย แคลอรี่นะครับรวมกันแล้วเนี่ยจะเผาผลาญอยู่ที่วันละประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าผมทาน สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันเนี่ยน้ำหนักตัวผมก็จะเท่าเดิมแต่ถ้าอยากลดน้ำหนักลงมาก็ต้องทานน้อยกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ครับข้อที่สามนะครับเราควรจะรู้สัดส่วนของประเภทอาหารหรือว่าสารอาหารที่ทานในแต่ละวันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดหรือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดในการบอกว่าน้ำหนักเราจะเพิ่มมากขึ้นหรือลดน้อยลงเนี่ยอยู่ที่ปริมาณพลังงานในแต่ละวันนะครับแต่ว่าการเลือกสัดส่วนของประเภทอาหารที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมพลังงานได้ง่ายขึ้นด้วยครับสัดส่วนหรือว่าสารอาหารในที่นี้เนี่ยประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็โปรตีนครับ เราไม่จำเป็นต้องทาน high fat low carbs นะครับที่มีไขมันมากและก็โปรตีนน้อย หรือว่า high protein diet นะครับที่มีโปรตีนเยอะ เพียงแค่เราจัดอัตราของสัดส่วนเนี่ยให้เหมาะสมกับตัวเราเอง แล้วก็กิจกรรมที่เราทำเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราควบคุมปริมาณพลังงานได้ง่ายขึ้นครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมติว่าเรามี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยทานเป็นคาร์โบไฮเดรตเยอะนะครับ แล้วก็ไขมันน้อย โปรตีนปานกลางนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับทานไขมันเยอะคาร์โบไฮเดรตน้อย แต่โปรตีนปานกลางเหมือนกันนะครับ แล้วทั้งสองกลุ่มเนี่ยทานปริมาณพลังงานหรือว่าแคลอรี่เท่ากันนะครับ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะสามารถลดไขมันได้เท่ากันนะครับ เพราะว่าพลังงานรวมเนี่ยเท่ากัน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเลือกทานไม่เหมือนกัน เพราะว่าความชอบและความสะดวกแต่ละคนอาจจะต่างกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเลือกรูปแบบที่สามารถนำไปปรับเป็นไลฟ์สไตล์ของเราได้ครับ ข้อที่สี่นะครับเราต้องทานปริมาณโปรตีนแล้วก็กากใยเนี่ยให้เพียงพอแล้วก็พอดีกับตัวเราเองด้วยนะครับ แน่นอนว่าโปรตีนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซม เสริมสร้างแล้วก็รักษาทั้งกล้ามเนื้อ แล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายของเรานะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทานมากจนเกินไปนะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะแนะนำให้ทานเนี่ยโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดศูนย์ กรัมต่อน้ำหนักตัวกิโลกรัมในแต่ละวันครับ แต่นอกจากโปรตีนแล้วนะครับกากใยก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่ากากใยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายในลำไส้ของเราแล้วนะครับ ยังช่วยทำให้อิ่มท้องอีกด้วยครับทำให้เราสามารถควบคุมพลังงานในแต่ละวันได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่ ห้า อยากจะบอกว่าอยากให้โฟกัสใน สี่ ข้อที่เราได้แนะนำไปนะครับ แทนที่เราจะไปโฟกัสสิ่งอื่นๆนะครับ เพราะต้องบอกว่า สี่ ข้อเมื่อกี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่ความ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเป็นการที่เราเลือกรูปแบบที่สามารถทำได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ยาวนานนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถยึดติดกับมันได้ในระยะยาวครับ